ณปลายฟ้าแห่งจักรวาล ที่ซึ่งพายุสายฟ้าและเงาเวหาซัดสาดไม่สิ้นสุด ในอดีตกาล ดาวยิ่งใหญ่ถูกกลืนกิน ฉีกถึงเป็นเศษเสี้ยว ลอยกลางมหาพายุแห่งจักรวาล ใจกลางพายุคือแกน Infinity Storm แหล่งกำเนิดพลังเวหาไม่สิ้นสุด ผู้ครอบครองแกนนี้จะควบคุมสายฟ้าและบิดเบือนเงามืดได้ดั่งเทพ นักรบเวหาแรกกำเนิด ก่อตั้งกองพิทักษ์เพื่อปกป้องสมดุลแห่งพายุ ทว่า ปีศาจเวหาก็ถือกำเนิด สงครามแห่งเงามืดกับแสงสว่างดำเนินมานาน สายฟ้าสีทองปะทะเงามืดสีม่วง การต่อสู้ยิ่งใหญ่ฉีกถึงผืนฟ้า เคลเอลทอร์ศิษย์เอกผู้เกรียงไกรแห่งกองพิทักษ์เวหา ผู้กวัดแกว่งหอกเงาสายฟ้า เขานำชัยนับครั้งไม่ถ้วน เป็นความหวัง เป็นดั่งเทพผู้มาโปรด ทว่า พลังของแกน มันเริ่มบิดเบือนจิตใจเขา เขาแอบเข้าสู่ห้องต้องห้าม สัมผัสเศษพลัง infinity ที่แตกหัก พลังมืดแทรกซึมเข้าสู่กาย แววตาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้ม น่าสะพรึง กลางศึกใหญ่ เขาหันคมหอกเข้าหาพวกพ้อง ก่อกบฏสถานฟ้า กองพิทักษ์เวหาดับสลายไปหลายพันร่าง ด้วยสายฟ้าจากมือเขาเอง นี่คือการแตกสลายแห่งฟ้า จุดเริ่มสงครามเงาเวหาไม่มีวันสิ้นสุด เคลเอลทอหายไปในพายุ แต่เศษพลัง infinity ยังคงอยู่กับเขา กองพิทักษ์ล่มสลาย เหลือเพียงผู้สืบทอดรุ่นใหม่ที่อ่อนแรง ผู้คนต้องอยู่อย่างหวาดระแวง หวังเพียงสมดุลจะกลับมา เสียงร่ำลือว่าเคลเอลทอไม่ตาย เขากำลังรวบรวมพลังกลับคืน เงาเกราะยักษ์ปรากฏขึ้นอีกครั้ง หอกเงาสายฟ้าส่องแสงในความมืดมิด เคลเอลทอเชื่อว่าสมดุลไร้ค่า ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่กำหนดชะตา ท้องฟ้ากลายเป็นรอยแผล พายุหมุนวนราวกับดวงตาปีศาจของเขา บันทึกเตือน หากเคลเอลทอคืนกลับ กาแล็กซี่ทั้งมวลจะสั่นสะเทือน เศษพลัง infinity กระจายทั่ว Sky Void Nexus ถูกซ่อน ถูกครอบครอง เผ่าพันธุ์ที่เหลือสวมรอด อธิษฐานขอพลังจากสายฟ้าให้คุ้มครอง เสียงคำทำนาย ผู้สืบทอดจากภายนอกจะมาเปลี่ยนชะตาพายุนี้ ดาวหางสีเงินปรากฏ เป็นลางบอกการกลับมาของเคลเอลทอในเงาพายุ เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้น เคลเอลทอกำลังรวบรวมพลัง พลังที่เขารวบรวมกลายเป็นเกราะเงาเวหามหึมาคลุมร่าง เขาปรากฏตัวเหนือหุบพายุ สายฟ้าฟาดรอบกาย ก่อนความมืดจะกลืนทุกสิ่ง ท่ามกลางอวกาศ ประตูมิติเปิดออก แสงสีเงินสาดส่อง สู่สกายวอยเน็กซัส นัดก้าวออกมา แปลงร่างเป็นนาคาอัศนีเทพ เกล็ดเรืองแสงสีเงินฟ้า น้ำปรากฏตาม แปลงร่างเป็นวิญญาณซิมโฟนีสกาย แสงดนตรีลมร่ายรำ สายตาทั้งคู่จับจ้องพายุอันไร้จุดสิ้นสุด ม่านมิติแห่งเงามืดและสายฟ้า เบื้องล่างคือเกาะเวหาที่แตกร้าว รอยฟ้าผ่าทิ้งบาดแผลลึกยาว สายฟ้าฟาดกึกก้อง พายุก่อตัวราวกับตอบรับการมาของพวกเขา เงาดำรูปร่างปีศาจเวหา ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากควันม่วงของพายุ นาคาอัศนีเทพสะบัดแส้สายฟ้า ฟาดปีศาจจนแตกสลายเป็นฝุ่นเงา วิญญาณซิมโฟนีสกายร่ายทำนองลม กักเงาไว้ แล้วระเบิดเป็นแสง พายุคลายลงเล็กน้อย เผยแสงสีเงินจากเกาะเวหาอีกฟาก นักรบหญิง Selira ยืนตระหง่าน ถือหอกสายฟ้าแม้เกราะจะหัก เธอคือ Selira ผู้สืบทอดสุดท้ายแห่งกองพิทักษ์เวหา Selira กวัดแกว่งหอก สร้างสะพานพลังเชื่อมเกาะทั้งสองเข้าหากัน นาคาอัศนีเทพ และวิญญาณซิมโฟนีสกายก้าวสู่สะพานพลัง เบื้องล่างคือทะเลเงามืด ราวกับเหวไร้ก้นที่กลืนกินทุกสิ่ง ปีศาจเวหา ผุดจากเหว พยายามขัดขวางสะพานพลัง นาคาอัศนีเทพสะบัดแส้สายฟ้า กวาดปีศาจดุจม้วนพายุ วิญญาณซิมโฟนีสกายร่ายทำนองลม ผลักปีศาจกลับสู่ความมืด ใบหน้า Selira เต็มไปด้วยความหวังและความหวาดหวั่น เมื่อทั้งสามรวมกัน เสียงสายฟ้ากลางท้องฟ้าก็เร่งร้อนขึ้น เมฆแยกออก เผยรอยแผลยักษ์กลางเวหา แสงม่วงเข้มทอดยาว เงามหึมาก้าวออก เกราะดำสูงใหญ่ ถือหอกเงาสายฟ้า นั่นคือ Lord Kael'thor ร่างปกคลุมพลังมืด เศษ infinity เรืองรอง สายตา Kael'thor จ้อง Selira รอยยิ้มเย็นเยือกปรากฏขึ้น ท้องฟ้าแตกออก เงาเวหาหมุนวนเป็นพายุใหญ่กว่าเดิม Kael'thor ฟาดหอก เกาะเวหาทั้งเกาะสั่นสะเทือน แทบแตกออก นาคาอัศนีเทพ สร้างกรอบฟ้าโอบรอบทีม ป้องกันแรงสะเทือน วิญญาณซิมโฟนีสกายร่ายทำนองลม ผลักเศษหินกลับขึ้นฟ้า Selira ยกหอกตั้งรับ พลังสั่นไหว เมื่อเผชิญหน้าอาจารย์เก่า ท้องฟ้าเต็มไปด้วยสายฟ้าและเงา สองพลังปะทะกัน การต่อสู้เริ่มขึ้นแล้ว
คาเอลทอยกหอก พลังม่วงดำพุ่งขึ้นฟ้า พายุเงาครอบคลุม นาคาอัศนีเทพสะบัดแส้สายฟ้าสีเงินฟ้า ผ่าเมฆส่องสว่าง วิญญาณซิมโฟนีสกายร่ายทำนองลม ปะทะพายุเงาด้วยคลื่นใส Selira ทะยานสู่คาเอลทอร์ หอกสายฟ้าทองพุ่งเข้าใส่ เสียงปะทะสถานฟ้า หอกทองปะทะหอกเงา แสงแตกกระจาย คาเอลทอร์ผลัก Selira กระเด็น แต่นาคาอัศนีเทพคว้าไว้ด้วยสายฟ้า ใบหน้า Selira เต็มด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น คาเอลทอร์ก้าวไป พลังเงามืดแผ่คลุมเกาะเวหาเป็นคลื่น นาคาอัศนีเทพ กางเกราะฟ้า กำแพงสายฟ้าคุ้มกัน วิญญาณซิมโฟนีสกายบรรเลงเสียงสูง คลื่นดนตรีตัดผ่านเงา ปีศาจเวหาจำนวนมหาศาลโผล่จากพายุล้อมรอบทั้งสาม นาคาอัศนีเทพสะบัดแส้สายฟ้า ฟาดปีศาจแตกสลายรอบตัว วิญญาณซิมโฟนีสกายสร้างวงกังหันลม ดูดปีศาจแล้วสลาย Selira ฟื้นตัว ดึงสายฟ้าฟาดปีศาจเงาหลายสิบตัวหายวับ คาเอลทอร์ยืนเหนือทั้งหมด เงาและสายฟ้าแผ่ดุจปีกยักษ์ คาเอลทอร์สะบัดหอก พายุเงาบิดตัวเป็นมังกรเงาสายฟ้า นาคาอัศนีเทพ ฟาดแส้ นาคาเงินฟ้าพุ่งชนมังกรเงา สองพลังปะทะ แสงระเบิดเป็นเกลียวสีน้ำเงินฟ้ากับม่วงดำ วิญญาณซิมโฟนีสกายผสานพลัง บทเพลงเสริมแรงนาคา นาคาสายฟ้าเหนือกว่า มังกรเงาแตกสลายเป็นเถ้าพายุ คาเอลทอร์ไม่หวั่นไหว แววตาเต็มไปด้วยรอยยิ้มเย้ยหยัน เขากำมือซ้าย เศษพลัง infinity เปล่งแสงแดงเข้ม แรงสั่นสะเทือนทั่วเกาะเวหา รอยแตกขยายออกราวเกาะจะพัง Selira ยกหอกขึ้น ดึงสายฟ้าจากแกน InfinityStorm สายฟ้าสีทองบริสุทธิ์สวมรอบหอก สว่างจ้าจนบดบังเงา Selira พุ่งอีกครั้ง หอกทองปะทะหอกเงาของคาเอลทอร์ แสงสว่างสาดเต็มจอ เงามืดแตกออกเป็นเส้นริ้วทั่วเวหา การปะทะรุนแรง ผลักทั้งสองกระเด็นออกจากกัน ไคเอลทอร์ยืนมั่นคง เกราะร้าวเล็กน้อย เศษพลังเรืองแสงแรงขึ้น พายุเงาบิดตัวเป็นรอยแผลยักษ์ หายนะที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น
รอยแผลกลางท้องฟ้าฉีกกว้าง แสงม่วงดำไหลออกมาราวเลือดจักรวาล ปีศาจเวหาขนาดมหึมา ปีกพายุเงากว้างหลายร้อยเมตรโผล่มา นาคาอัศนีเทพก้าวออกมา แส้สายฟ้ากลายเป็นเส้นแสงยาว วิญญาณซิมโฟนีสกายร่ายเพลงลม สร้างเกราะใสโอบล้อมทีม Selira ฟาดหอกขึ้นฟ้า ดึงสายฟ้าพุ่งเข้าหาปีศาจเวหา ปีศาจเวหาสะบัดปีก พายุเงากลืนสายฟ้าไปทั้งหมด เคลทอยกหอก ขยายพลังจนท้องฟ้าสั่นสะเทือนจะพังทลาย นาคาอัศนีเทพ ปลดพลังเต็มที่ ร่างเรืองแสงเงินฟ้า หางพันเกราะ วิญญาณซิมโฟนีสกาย ร่ายเพลงสูงสุด ซิมโฟนีเวหาสะเทือนมิติ Selira พร้อมทีมรวมพลังพุ่งเข้าโจมตี เคลทอ แสงสายฟ้า ดนตรีลม หอกทอง ผสานรวมเป็นเส้นพลังมหึมา เคลทอตวัดหอกรับแรงโจมตี เงาเวหาแตกกระจายเป็นชั้นๆ เสียงปะทะกึกก้อง ท้องฟ้าแตกเป็นเส้นแผลเพิ่มขึ้น พื้นเกาะเวหาแตกออกเป็นเสี้ยว เกาะเล็กๆร่วงสู่เหวเงา นาคาอัศนีเทพ เพิ่มแรงฟ้าแส้ นาคาเงินฟ้าพุ่งเข้าใส่เคลทอ วิญญาณซิมโฟนีสกาย เสริมเสียงประสาน ดาบลมพุ่งแทงเงามืด Selira ใช้พลังทั้งหมด ฟาดหอกทองใส่รอยแตกเกราะเคลทอ เสียงระเบิดสว่าง เกราะดำแตกออก เผยเศษพลังอินฟินิตี้แดงเข้ม เคลทอคำราม เศษพลังดูดซับเงามืดเข้าสู่ร่างทันที ร่างเขาขยายใหญ่เป็นเงายักษ์ หอกเงาเปลี่ยนเป็นหอกคริสตัลมืด เคลทอยืนเหนือเกาะเวหา ร่างสูงราวเทพแห่งหายนะ นาคาอัศนีเทพ วิญญาณซิมโฟนีสกาย Selira ถูกผลักกระเด็น ท้องฟ้าสั่นสะเทือน รอยแผลขยายเป็นพายุหมุนเท่ากาแล็กซี่ เคลทอชี้หอก แสงแดงดำพุ่งเชื่อมกับพายุยักษ์ พายุเงาเริ่มดูดพลังจากดาวเคราะห์รอบสกายวอยเล็กซัสเข้ามา
นาคาอัศนีเทพลุกขึ้นยืน แม้บาดเจ็บแต่แววตายังส่องสว่าง วิญญาณซิมโฟนีสกายรวบรวมเสียงสุดท้าย บทเพลงก้องไปทั่วฟ้า Selira ยกหอกขึ้นอีกครั้ง แม้พลังน้อยแต่ยังมุ่งมั่น ทั้งสามยืนเรียงบนเกาะที่แตกสลาย เผชิญหน้าเงายักษ์คาเอลทอร์ พายุเงากลืนฟ้า สงครามเวหากำลังสู่หายนะขั้นสุด พายุเงากลืนฟ้าทั้งหมด สายฟ้าและดนตรีปะทะกันเป็นเกลียวมหึมา นาคาอัศนีเทพ รวบรวมพลัง สร้างเกราะสายฟ้าป้องกันพายุ วิญญาณซิมโฟนีสกายร่ายเพลงสุดๆ สร้างแรงต้านพลังเงา Selira กระโดดขึ้น ปักหอกทองกลางรอยแผล พลังสายฟ้าสาดแสง คาเอลทอหัวเราะ พายุเงาบิดตัวเป็นมังกรขนาดมหึมา ทีมรวมพลังสร้างมหาสุริยันสายฟ้า และซิมโฟนีเวหา พุ่งใส่มังกรเงา แรงปะทะฉีกฟ้า เสียงกึกก้องทั่วสกายวอลเน็กซัส คาเอลทอถอย รอยแผลยังเปิด เศษพลังอินฟินิตี้กระจาย ทีมยืนเหนื่อยล้า แต่แสงสายฟ้าและดนตรียังส่องประกาย คาเอลทอหายไปในความมืด ทิ้งรอยแผลไว้ หายนะยังไม่จบ
ดูจบอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ คิดยังไงแชร์ให้ฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายจ้า ไปแล้ว